คะในชาวราศีเมถุนนะคะในชาวราศีเมถุนต้องบอกว่าช่วงนี้คุณมาลึกซึ้งมากเลยอ่ะ มาลึกซึ้งในที่นี้คุณสามารถมีเซนส์สื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็นได้มีสัมผัส เกี่ยวกับเรื่องวิญญาณรู้สึกได้ที่ไหนมีพลังงานที่ไหน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะคะ เทวดารักและเมตตามาก ในชาวราศีเมถุน และในการเริ่มต้นที่จะทำการงานอะไรต่างๆหรือลงมือทำกิจกรรมอะไรเนี่ยคุณจะมีอุปสรรคเข้ามาแต่ถามว่าฟันฝ่าได้ไหม แปลกมากนะอาจารย์จะบอกว่าเป็นราศีเดียว ต้องสวดมนต์เสร็จแล้วทูลบอกเทวดาแล้วเขาจะได้เปิดทางให้ไม่งั้นจะรู้สึกแปลกๆนะเพราะฉะนั้นในชาวราศี เมถุนนะคะเรื่องการงานตอนนี้ถ้าคุณมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะคุณจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยทำไมมันอุปสรรคมันผิดปกติ หรือว่าเข้าไปอยู่ในบ้านหลังนึงหรือร้านใหม่หรือไปเช่าที่หรือคุณมีที่ดินอยู่รู้เลยตรงนั้นนะมันอาถรรพ์อะไรอยู่นะคะต้องเคลียร์ต้องสะสางเลยเพราะเรื่องของเทวดาแล้วก็เรื่องของวิญญาณผีเนี่ยมาพร้อมกันเลยแล้วก็พระเป็นดวงที่แปลกมากเพราะฉะนั้น คุณจะรับรู้ได้ในพลังอะไรหลายๆอย่างนะคะสำหรับในชาวราศีเมถุนนะคะเหมือนลูกศิษย์อาจารย์เป็นคนยุโรปแต่ซื้อที่แปลงไหนแล้วโอ้โหเซนจับเลยว่าอันนี้มีอะไรอะไรอาจารย์ช่วยไป ถอนอาถรรพ์ที่ให้หน่อยประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นคุณจะสื่อได้แต่ถามว่ามันจะมีอุปสรรคสะดุดทำให้เราเคลียร์ถ้าเคลียร์เรียบร้อยทุกอย่างก็จะเปิด <coughs> นะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของในชาวเมถุนทำบุญเยอะๆนะคะทำบุญกับพระทำบุญในการให้ทาน ให้ทานกับเด็กที่ เขาขาดแคลนน่ะแต่ทำแบบไม่ได้ตั้งใจ สมมุติไปเจอก็ให้เลยนะคะเจอก็แจกเลยประมาณนี้นะคะแล้วก็ หมั่นไหว้บูชาเทวดาประจำตัวของเราหรือเทพนพเคราะห์ต่างๆจะส่งเสริมได้ดีมากใครดูคลิปนี้อยู่เป็นไลฟ์สดวันนี้วันดีมากนะ ทุกคนดูคลิปเสร็จก่อนนอนสวดมนต์ทุกคนนะคะพระคาถาเงินล้านมหาจักรพรรดิหรือชยันโตก่อนนอนจะทำให้คุณ มีอะไรที่ดีๆขึ้นหลังจากนี้มันฟ้าเปิดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนนะคะสิ่งใดที่มาเป็นอุปสรรคตอนนี้ในเรื่องของการงาน มันไม่ใช่เรื่องแย่ซะทีเดียวแต่คุณคลายปมส่งบุญบารมีให้กับเขาสวดมนต์และแผ่บุญให้กับเขานะจะส่งผลทำให้คุณสามารถที่จะมีเงินแล้วก็ดวงเปิดมีโชคมีลาภได้เลยเป็นดวงที่ ทั้งผีและเทวดาพยายามจะช่วยเหลือคุณและบุญที่คุณสร้างมาไว้นะมันเป็นดวงที่พิเศษมากๆเลยถ้าเป็นในเรื่องของครูบาอาจารย์หมอดูหรือคนที่มีเซนส์นี่ต้องบอกว่าคุณปังมากแล้วก็ส่วนคนที่มี sixth sense นะจะค่อนข้างแบบนั่งดูดวงให้คนได้เลยทักทายอะไรประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์แห่งเซนส์ญาณบารมีของคนราศีเมถุนเนี่ยจะเปิดใครอยู่ใกล้ๆคนเมถุนถ้าเขาเตือนอะไรก็ฟังเขานิดนึงนะจะรู้สึกแปลกๆนะคะหรืออาจจะได้ยินเสียง ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรประมาณนี้นะรับรู้ได้หรือใครที่อยู่บ้านเลขที่แรงๆนะบ้านเลขที่ที่มี0มี1มี7มี4อย่างเงี้ยก็ต้องหรือมี8ก็อาจจะมีอะไรแปลกๆหน่อยต้องการเสียงสวดมนต์มากๆนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือวิญญาณที่อยู่ บริเวณบ้านเรือนนั้นและก็เป็นช่วงที่ตรุษจีนเพราะฉะนั้นไหว้ให้ดีไหว้ให้ถึงไหว้ให้ถูกนะคะจะได้ร่มเย็นนะคะ สำหรับในชาวราศีเมถุนเนาะ